เมนูง่ายๆ วันนี้นะครับ ผัดอันจิ๊นส้มใส่ไข่ซะก่อนนะครับ โธ่ ไปดู แกะใบตองออกมา ก็ได้จัดหนักเหมือนกั๋นนะครับ จิ๊นส้ม ถามเปิ้นว่า แม่ค้า แม่ค้า เอาส้มๆ เปิ้นว่า มีค่ะ ทำมาหลายวันแล้ว มาหยีนะครับ ตุ๊บกระเทียมเหีย เด็ดอันพริกแด่นะครับ ใส่เป๋นเม็ดเลยนะครับ เดี๋ยวคั่วไปตวยกั๋นหมดนะ ลูกโดดนะครับ รสชาติมันก็จะออกมาประมาณว่าส้มๆ เนาะ ออกเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำก็ว่า ถ้ากิ๋นไข่บ่ดายก็จะจ๋างไปเหียนะครับ ถ้ามันจ๋างแล้วก็เอาพริกโดดตะกี้นะ ครบสักแก่นนึ่งนะครับ แล้วโธ่ ขี้หูขี้ต๋าหยาบๆ อะ มันเผ็ด ส่วนตั๋วผมบ่กิ๋นเผ็ดนะครับ แต่ว่าใค่อยากคือมัน รสชาติมันจัดจ้านนะครับ อันนั้น สีมันก็บ่จีมีอะหยัง สีมันจะจืดๆ นะครับ เอาอันกระเทียม เอาจิ๊นส้มไปคั่วนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ ผัดไข่ หยีๆๆๆ เลยนะครับ คนกระทะ ไข่มันจะฟูเนาะ ไข่ฟูแล้วก็จะคนหื้อมันจ๋นมันแห้งติดกระทะ มันจะมีกลิ่นไหม้ของไข่นะครับ แต่ถ้ามันเป๋นนั้นเต๋าถ่านสมัยแต่ก่อนเนี่ย มันแป๋เป๋นละอ่อนนั้น เนี่ยเต๋าถ่าน กลิ่นหอมของนั้นไข่ตี้มันไหม้ก้นกระทะนะครับ มันจะหอม กระทะสมัยก่อนมันเป๋นกระทะหม้อขางนะครับ อันนี้ก็หม้อขางเหมือนกั๋นนั่นแหละ แต่ว่ามันน่าจะ คุณสมบัติมันน่าจะต่างกั๋นกว่าครับ เนี่ย ยัดซอสเนี่ย ผมใส่ซีอิ๊วขาว ผมบ่ใค่ใส่ในน้ำป๋า มันจะคาวๆ นะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวก็จะออกหวานๆ หน้อยเนาะ นี่ ผ่อกะ บอกแล้วไง พริกโดดอะ โจนใส่ปากต๊อบนะครับ มาเด้อ